Thailand Coming.
本节目由宝儿燕窝精华皂冠名播出，由 Be Fruit 太宝龙凉茶联合特约播出。
ในไป่ตู้พีเดีย
คนที่มีชื่อเสียงชื่อหวังจุนหยงเนี่ยทั้งหมดประมาณแปดคน <laughs> แล้วก็เวลาถ่ายเรื่องแรกเรารู้สึกว่ายังไงครับ
ตื่นเต้นด้วยครับด้วยผมเป็นคนเก็บตัวอยู่แล้วเด็กๆฮะไม่ค่อย สังคมไม่ค่อยดีฮะ
สังคมไม่ค่อย
อยู่ ไม่ค่อยไม่ค่อยเถียงฮะอย่างถ้าเขาแนะนำให้เรามาอะไรเนี่ยผมจะเป็นคนเก็บมาตลอดแต่ละเมืองครับทุกคนจะมาเอ่อ ยืนรอหน้าเกตสนามบินนะครับเวลาเดินอยู่เขาก็จะตะโกนพ่อกูพ่อกู
แล้วก็ตอนนี้ก็คือนอกจากการแสดงอะแสดงละครแสดงซีรีส์ก็เป็นนักร้องด้วยเออรู้สึกว่าร้องเพลงอะ เป็นอาชีพที่อยากทำตลอดชีพไหมครับ
เอ่อร้องเพลงผมไม่ได้เป็นคนร้องมาตั้งแต่แรกครับมาเป็นนักแสดงแล้วเขาต้องให้ร้องเพลงฮะก็เลยเริ่มร้องอะไรแบบนี้ฮะก็ร้องมาเรื่อยๆแต่ก่อนหน้านั้นนะคือเป็นคนไม่ไม่ได้ร้องเพลงเล่นแต่กีตาร์อย่างเดียวครับ
อืมอืม อืมอ๋อก็คือก่อนหน้านี้เหมือนอยากเดินแบบดนตรีเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้
ใช่ใช่อยากเป็นมือกีตาร์
มาร้องเพลง
ครับผม
เออแล้วปกติอาบน้ำจะร้องเพลงด้วยไหมครับ
ครับ ไม่ค่อย <laughs> ส่วนใหญ่ร้องตามไม่ค่อยได้ครับ
งั้นก็ก็ก็คือเวลาเราน้องเพอเข้าห้องน้ำก็เงียบเหรอ
เปิดเปิดเพลงฟังครับไม่ได้ร้องเนี่ย
แล้วปกติอะถ้าอยู่ที่บ้านเราชอบทำทำอะไรครับ
บางช่วงก็เล่นกีตาร์บางช่วงก็ ฟังเพลงบางบางครั้งก็ดูหนังครับ
อืมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบอยู่ในห้องใช่ไหมครับ
ก็จะ วนๆอยู่อยู่บ้านนะสมมุติถ้าแบบไม่ได้ทำงานนะฮะจะอยู่บ้านเป็นหลักแล้วก็มีไปทะเลบ้างทะเลบ้าง
อ๋อทะเลก็คือไปไปพักผ่อนไป อะไรอย่างนี้ก็แต่ว่าก็ไม่ได้เน้นไปน้ำใช่ไหมครับอย่างเช่นต้องไปแบบ บิงอะไรนะที่ที่เล่งอ่ะบนทะเลหรือว่าไปนั่งนั่งเรือไปไปใต้น้ำอะไรอย่างนี้
โอ้ผมไปยืนอยู่ริมทะเลครึ่งชั่วโมงแล้วผมก็กลับกรุงเทพครับ
<laughs> เหมือนไปไปไปสัมผัส ลมทะเลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับไปไปชมวิวเฉยๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะจะต้องไปไปทำอะไร
คือส่วนตัวผมเป็นคนขี้ร้อนหน่อยฮะแล้วอากาศประเทศไทยอะฮะก็
ไปทำอะไร ครับ
ยืนพอสักพักหนึ่งให้แบบสบายใจมากขึ้นก็กลับแหละอะไรแบบนี้ฮะ
อันนี้ก็เป็นวิธีดีเนาะที่ปรับอารมณ์ของเราเองอะเพราะว่าถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับผมบางทีก็น่าจะเจอ เรื่องดราม่านี้หน่อยนะครับผมหรือไม่ก็น่าจะมีความกดดันแต่ว่าเราสามารถปรับตัวเองให้ให้ดีให้ได้อะก็เป็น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 สิ่งที่ดีนะแล้วรู้สึกว่าในชีวิตส่วนตัวนิสัยของเราเป็นยังไงครับ
มันมีหลายอารมณ์มากๆฮะอยู่กับใครคนนั้นก็เป็นอีกแบบแบบมันอธิบายไม่ถูกนะฮะการอยู่คนเดียวมันก็จะเป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ยทุกๆคนแบบมันจะมีด้านข้างในอยู่ของตัวเองแบบเนี้ยฮะ
อืม
เวลาอยู่คนเดียวก็จะเป็นอีกอีกคนนึงอะไรแบบเนี้ย
มันก็ยิ่งมีชื่อเสียงเรายิ่งมีรู้สึกว่าความกลัวนี้หน่อยไหมครับในหัวใจ
ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเรื่องแบบเรื่องข่าวหรือว่าอะไรแบบเนี้ยครับผมแบบส่วนใหญ่ก็โฟกัสที่ที่งานของเราอะนะฮะงานถ่ายซีรีส์งานทำเพลงของเราเราก็จะโฟกัสอยู่จุดๆนี้ฮะแต่จริงๆดีใจนะฮะคือดีใจที่มีคนชอบเรามีคนรักเราแบบนี้ครับทุกประเทศนะฮะจริงๆตรงนี้ผมไม่ได้รู้สึกอึดอัดไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่รู้สึกแบบขอบคุณมากกว่าแล้วก็ดีใจครับ
ครับ
ที่มีแบบอ่านข่าวของตัวเองแล้วแบบอย่าด่านักข่าวไหม <laughs> อย่างนี้ไหม
มีบ้างนะสมัยก่อนนะฮะ <laughs> ใช่แต่ก็แบบเราพอเรา
วงการตอนนั้นยังอืมแบบเก็บเก็บไว้ในใจไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับตอน
พอเราโตมากขึ้นเราก็เข้าใจมากขึ้นนะ
แล้วเคยร้องไห้ไหมครับ
ไม่ค่อยฮะต้องต้องเจอเรื่องที่หนักๆจริงๆเลยครับ
อืมก็คือเราสามารถเคลียร์ในสมองของเราได้ใช่ไหมครับก็คือ
ใช่ใช่เนี่ยผมเป็นคนคิดแล้วก็เก็บไว้ในใจฮะไม่ได้เป็นคนพูดออกมาไม่ได้ไม่ได้เป็นคนระบายออกมาเลยนะครับ
ครับแล้วตั้งแต่เข้าวงการเนี่ยเคยเจอสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าน้อยใจไหมครับ
ผมเป็นคนไม่ค่อยคิดนะครับ
ไม่ค่อย
<laughs> ผมแค่ทำ
ใจกว้างใช่ไหมครับ
เออแบบคนแบบไม่ไม่ได้คิดเยอะฮะอยากแบบคนอื่นอยากทำอะไรก็ทำไปแต่ไม่ค่อยคิดเยอะเท่าไหร่
อื ม
เราเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยน้อยใจอะไร
ครับ
ระหว่าง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเรามีกับวงการยังไงนะครับอย่างเช่นสมัยเด็กอะเรารู้สึกว่าเราเป็นนิสัยยังไงแล้วก็ช่วงอายุสิบกว่าปีเราเป็นยังไงแล้วก็ตอนนี้ยี่สิบแล้วเราเราเราเป็นยังไงสรุปสรุปได้ไหมครับ
เด็กๆก็เป็นคนที่เอ่อมีความสุข <laughs> เป็นเด็กปกติใช้ชีวิตเล่นนะฮะช่วงแบบหนึ่งขวบถึงหกเจ็ดขวบเลยเนี่ยโตมาก็เป็นเด็กเรียนดีฮะช่วงประถมถึงปหกนะฮะเป็นคนไม่ได้เรียนแย่ฮะเกรดไทยก็ก็สามจุดกว่านะฮะถ้าตีเป็นพวกฝรั่งก็ บี บวกนะฮะที่ได้นะฮะก็ไม่ได้แย่ฮะแต่พอเข้ามามัธยมเนี่ยเราเริ่มเจอกลุ่มเพื่อนแล้ว
ครับ
เพราะตอนแรกกับผมเลือกสายวิทย์คณิตอ่ะสายวิทย์คณิตก็คือจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะเรียนฮะมันก็จะไปอยู่กันแถวแถวหน้าห้องห้องหนึ่งห้องสองห้องสามไปไปเรียนแล้วผมไม่ชอบนะฮะมันมีเคมีมีฟิสิกส์อะไรแบบนี้ครับ
ครับผมครับ
ก็เลย drop มาเป็นสายศิลป์คราวเนี้ยเราไปอยู่ห้องสุดท้ายเลยเพราะว่าเราลงช้าแล้วเจอกลุ่มเพื่อนใหม่แต่จริงๆไม่อยากโทษเพื่อนนะมันอยู่ที่ตัวเราด้วยก็เจอโลกใบใหม่ฮะ
ครับ
สนุกกว่าเดิมเลยทีนี้มันเลย
อืม ครับผมครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนเมื่อเหมือนเมื่อกี้น้องเพิร์ทพูดตอนนี้ก็รู้สึกว่าสถานการณ์ของเราอ่ะอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ มันโตมากขึ้นมีความคิดมากขึ้นครับ
อืม
แต่ผมว่าทุกอย่างมันมีข้อดีของมันเองหมดนะฮะมันไม่มีข้อเสียที่สุดฮะ มันมีข้อดีแต่ละอย่างในช่วงแต่ละเวลานั้นนะฮะถ้าให้ย้อนเวลากลับไปแก้ไขไหมก็ก็ไม่ได้อยากแก้ครับ
ครับผมครับ
อายุยี่สิบแล้วนะครับผมก็รู้เคยคิดไหมว่าก็คือ ชีวิตเป้าหมายอะเป้าหมายชีวิตของเราอะอย่างเช่นอีกห้าปีอีกสิบปีอีกยี่สิบปีอะไรแบบนี้คือจะถึงถึงถึงตรงไหนเราเป็นคน ที่เคยตั้งวางแผนอะไรอย่างนี้ครับ
จริงๆผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ตั้งอะไรไว้มากเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่เราก็ เจอกับงานข้างหน้าของเราแล้วเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดณวันวันนั้นนะ ตอนนั้นที่มีงานไหนเข้ามาอะไรแบบนี้ฮะแต่จริงๆก็ถ้ามองเอาไว้ก็ ก็อยากเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ที่แบบมีความสามารถแบบ เก่งระดับหนึ่งอะไรแบบนี้ฮะในวันที่เราอายุยี่สิบห้าอายุสามสิบอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ผมยังไม่รู้รู้ตัวเองเลยครับว่าจริงๆผมแบบ
ครับ
ควรไปทางไหนตอนนี้มันอยู่เหมือนกับเราลองหาประสบการณ์แบบทั่วๆไปก่อนแล้วให้แบบมารู้ตัวเองแบบเนี้ย
อืมครับผมครับแล้วก็ <clears throat> เห็นเอ่อ ช่องนี้นะครับผมก็มีเป็นเป็นช่องที่เหมือนแบบเอ่อคนไทยอ่ะ โดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยเขากำลังไป ร้องเรียนนะครับผมอยากให้มีเขาเรียกว่าความเท่าเทียมทาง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 แต่งแต่งงานนะครับผมแล้วก็ในฐานะที่เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่เคยเล่นซีรีส์ในแนวนี้บ้างนะครับผมน้องมีอะไรอยากพูดไหมครับครับ
อ่า จริงๆก็อย่างที่บอกไปมนุษย์ทุกคนเท่ากันหมดนะฮะมันไม่มีใคร
ครับ
ที่มีสิทธิ์ที่จะไป ชี้ว่าคนนี้ควรคู่กับคนนี้เพศนี้ควรคู่กับเพศนี้ คือมนุษย์ทุกคนมันก็เกิดมามันก็มีมือมีอะไรเท่ากัน มีสมองเท่ากันนะเนี่ยก็ ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจใครอะไรอย่างเงี้ยจริงๆการแต่งงานก็ควรเท่าเทียมกันนี่แหละ ด้วยด้วยโลกใบใหม่ตอนนี้เราเนี่ยฮะมันยุคไหนแล้วเลยเนี่ยก็ไม่อยากให้แบบยึดติดกับ อะไรโบราณโบราณแบบนั้นนะ
ครับผม
งั้นเอ่อวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่น้องเพิร์ธมาร่วมรายการของเราแล้วก็ก็แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้สึกนะครับผมในหัวใจกับแฟนคลับชาวจีนนะครับผมก็หวังว่าอีกไม่นานเนี่ยเวลาสถานการณ์คลี่คลายนะครับผมเราก็สามารถไปจัดแฟนมีตที่จีนก็ได้หรือว่าให้แฟนแฟนๆเนี่ยเขาบินมาที่ <laughs> เมืองไทยมาจัดงานที่นี่ก็ได้เนาะที่ <coughs> สามารถไปเจออีกครั้งนะครับผมกับแฟนคลับชาวจีนนะครับผมแล้วสุดท้ายมีอะไรอยากฝากแฟนคลับชาวจีนด้วยไหมครับหรือว่ามีผลงานอะไรที่อยากแนะนำครับ
อืมอยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนมากแล้วทุกคนก็ยังน่ารักกับผมมากนะฮะผมไปดูในเอ่อเว่ยบอกแล้วว่าจริงๆอ่ะตัวแฟนคลับจีนยังอยู่ที่ประเทศจีนแต่เขาส่ง
ครับ
full support มาให้ผมได้ได้ในไทยอะนะฮะส่งของต่างๆฝากเขาซื้อกันอุดหนุนเสื้อผ้าผมเลยนะทุกคนแบบน่ารักแล้วก็ผมยังงงอยู่เลยว่าทำไมทุกคนแบบยังอยู่กับผมนานขนาดนี้นะจริงๆต้องขอบคุณจริงๆผมอาจจะไม่ใช่พี่แท้ๆของบางคนผมอาจจะไม่ใช่เป็นลูกแท้ๆของใครอาจจะไม่ใช่เป็นเพื่อนหรือคนที่รักแบบจริงๆอะแต่ทุกคนทำเหมือนผมเป็นคนใกล้ชิดมากอะอยากจะขอบคุณจริงๆครับมันเป็นอะไรที่แบบเออพิเศษมากๆรักมาก
เออ โอเคเอ่อผลงานไม่ต้องฝากเหรอ
ๆ คือมีบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับมี
<laughs>
ห้าสิบ my เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ My Puppy Love ครับผมแล้วก็มีซีรีส์ที่กำลังถ่ายอยู่ฮะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์ออกมาเรื่อยๆฮะยังไม่ค่อยอยากจะ spoil เท่าไหร่
โอเคครับคือเราคุยกันครั้งแรกนะครับผมที่
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ว่าผมว่าเอ่อโควิดนะครับผมเราก็มาสามารถไม่ไม่สามารถเจอกันได้นะครับผมก็หวังว่าครั้งหน้านะครับผมเอ่อเวลาช่วงโควิดเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นนะครับผมจะมีมีเกียรตินะครับผมที่เชิญน้องเพิร์ธมารายการของเราอีกทีนะครับเราก็สามารถเจอกันโดยตรง
ครับผม ครับ โอ้ได้ครับ เป็นเกียรติมากครับ
นะครับโอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ